สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับแนวทางนะคะ หวยฮานอยสูตรล้านนะคะ ช่องของแอดจะมีฮานอยสูตรล้านแล้วก็ฮานอยสูตรแอดนะคะ ชอบของแอดไปสูตรแอด ชอบของร้านไปสูตรล้านนะคะ วันนี้เราก็หมานก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ สามตัวแตกกาชาด สามตัวแตกพัฒนาแต่ไม่ใช่นอยที่ทุกคนไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสายหุ้นนี้คงไปทุกนอยเนาะดีใจกับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังด้วยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยของสูตรล้านนะคะ สูตรล้านนี่จะมี แอดจะลงให้ช้าช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อยเพราะบางครั้งแนวทางมาช้านะคะ หลานทำให้เนาะหลานก็เพิ่งปีสองเองเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูค่ะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ ชอบแนวทางไหนจัดแนวทางนั้นเลยนะคะ ขัดแนวทางไหนก็ผ่านนะคะ ทุกคนเนาะเป็นนางจะมีวิ่งเม็ดเดียวให้ตัวเด่นให้นะคะ แต่ว่าวินนี่แอดทำให้นะคะ วินนี่แอดทำให้ เอฟ ซี นะคะเพราะบางครั้งนางจับจับสามตัวไม่ได้นะคะเสียดายนะคะ ที่นางไม่มีเจ็ดแปดวันนี้นะคะเจ็ดแปดเนาะ อ่ะดีใจกับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังค่ะ ขอให้ปังๆอย่างนี้อีกทุกวันเลยนะคะ ทุกคนหมานเฮงปังกันทุกวันนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูค่ะ โอ้ยสูตรล้านนะคะ สูตรล้านนี่สายรูดวันนี้สายรูดรอดนะคะ สายรูดปังสายรูดได้เฮกันนะคะ ทุกคน สายรูดนะคะสำหรับสายรูดเนาะ มาดูกันนะคะ เข้าตัวไหนบ้างนะคะเจ็ดนะคะ เข้าพิเศษนะคะ เข้า วี ไอ พี เข้ากาชาดเข้าสามัคคีเข้าพัฒนา ทั้งตัวรูดแล้วก็ตัววิ่งเลยนะคะ อันนี้ที่เม็ดเดียวนะคะ ที่แอดให้มันเข้านี่ค่ะ มันเข้าหมดอันนี้ก็คือได้ตัววิ่งนะคะ วิ่งลูดเนาะวิ่งได้ตัววิ่ง อันนี้ได้ตัวลูด กาชาดนี่ได้เด้งเลยนะคะ วี ไอ พี เจ็ดเนาะ พิเศษนะคะ พิเศษนี่เจ็ดนะคะ ทุกคน เข้าพิเศษเข้า วี ไอ พี นะคะ เสียดายที่นางไม่มีแปดเจ็ดนะคะ ไม่มีแปดเจ็ดเนาะเจาะเข้าสามหนึ่งนะคะ นี่เจาะเข้าสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ เสียดายไม่ไม่มีห้านะคะ นางให้เป็นหกนะคะ หลักร้อยให้เป็นหกค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดนะคะศูนย์สี่เจ็ดแตกสามตัวกาชาดนะคะ นางให้ศูนย์สี่เจ็ดหวยออกสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ มาตั้งแต่นอยแรกตั้งแต่ไก่หูเลยนะคะ กาชาดของเรากาชาดโอ้กาชาดเข้าศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ พัฒนาแตกเจ็ดศูนย์สามตัวเน้นอีกนะคะ พัฒนาก็แตกนู่นมันไปฮานอยพัฒนาฮานอยกาชาดนะคะ กาชาดนี่ เอฟ ซี เล่นเยอะอยู่นะคะ กาชาดนี่เล่นเยอะกว่านอยกิจหรือเปล่านะคะ กาชาดเนาะ เล่นในเมดเลยแอดว่าสัน <laughs> ว่าแต่แนวทางเขาเอาดีใจด้วยนะคะ วันนี้สายลูดปังเนาะสายลูดลูดเจ็ดเนาะ อื้อหวยเป็นตายานค่ะ ได้กันไหมเนาะพอได้กันไหมคะ ตัวนี้ก็กลับหัวมาเป็นเก้าหนึ่งสามอีกแล้วนะคะสาโอ้เสียดายเนาะหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ เสียดายนางมีหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ มีทุกตัวค่ะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ ตัวที่ได้เงินนะคะ ยกเว้นตัวที่ได้เงินค่ะทุกคนยกเว้นตัวที่ได้เงินเลยนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ เอามาดูนะคะมาดูของวันวันอะไรเนาะวันที่สิบนะคะวันที่สิบซึ่งเป็นวันอังคารเนาะทีนี้พิจารณาดูขอให้สูตรเข้านะคะขอให้สูตรเดินดี เอฟ ซี จะได้มาหากินเข้ามาหากินกับอันนี้นะมาหาสงสัยสิได้หากินกับอันนี้ล่ะค่ะสงสัยจะได้หากินกับหวยฮานอยนี่แหละค่ะเนาะขอให้ปังอีกนะคะขอให้สูตรเข้าอีกสูตรเดินดีอีกนะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะอันนี้เป็นฮานอยรวมนะคะ เอฟ ซี บอกว่าวันที่แอดตัวรีบแอดก็เลยเขียนตัวอ้วนๆให้นะคะอวบๆหน่อยนะคะเห็นเนาะวันที่สิบโอ้แป๊บเดียววันที่สิบธันวาคมแล้วนะคะมาดูนะคะเม็ดเดียวนางให้ไปที่สองนะคะเด่นหกเก้าสองค่ะทุกคน เด่นหกเก้าสองแอดก็รู้สึกว่าสองก็หายไปนานอยู่นะคะหวยฮานอยแมนบ่ฮือโอ้วันนั้นมันเพิ่งออกสองเก้าสองหกไปแต่มันมาไม่กระหน่ำนะคะทุกคนมันมาไม่ค่อยกระหน่ำเนาะเหมือนสองหายเลยค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะ เอ๊หรือว่าแอดรู้สึกไปเองนะคะแอดรู้สึกว่าอันแอดไม่ค่อยเห็นสองค่ะช่วงนี้นะคะ เอาหกเก้าสองนะคะเด่นหกเก้าสองนะคะเก้าสองค่ะทุกคนตัวเน้นอยู่ที่เก้าสองเม็ดเดียวให้ไปที่สองเนาะเก้าสองหก เก้าสองหก สองห้านะคะตัวเน้นอยู่ที่เก้าสองหกเก้านะคะสามตัวอยู่ที่หกเก้าสอง หกเก้าหนึ่ง สองหกแปด สองห้าเก้านะคะทุกคนตัวเน้นอยู่ที่หกเก้าสองนะคะหกเก้าหนึ่งนะคะห้าหกเก้า หนึ่งแปดสองสี่นะคะอันนี้คือ ตัววินนะคะแอดเอามาวินให้นะคะทุกคนอันนี้เอามาวินให้เด้อตามนี้เลยนะคะอันนี้แอดจับแอดเห็นแบบว่าเออมีตัวไหนบ้างแอดก็มาจับวินให้ทุกคนนะคะเจ้าของสูตรเขาไม่ได้ให้วินนะคะเขาแค่เจาะสามตัวให้แล้วก็จบนะคะทุกคน อ้าวตัวรองนะคะให้ไปที่เก้าหนึ่งนะคะสองแปด หกหนึ่งแล้วก็หกแปดนะคะ เก้าหนึ่งแล้วก็สองแปดนะคะคือตัวเน้นนะคะสามตัวอยู่ที่ ห้าเก้าหนึ่งนะคะสองแปดห้านะคะ แถมนะคะตัวแถมอยู่ที่เก้าห้า เก้าห้าสี่นะคะหกห้า หกห้าสี่นะคะสองหนึ่ง สองหนึ่งสี่แล้วก็เก้าแปด เก้าแปดหนึ่งนะคะเอาพรุ่งนี้จะมาตัวไหนเนาะนะคะพรุ่งนี้จะมาตัวไหนสำหรับฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยก็รู้สึกว่าจะเริ่มมาไวอยู่นะคะแอดก็รีบทำแนวทางให้นะคะแต่ก็ปล่อยนะคะปล่อยปล่อยช้านะคะสำหรับฮานอยร้านนะคะตามคิวค่ะตามคิวนะคะสูตรเจ้าแม่นี่ต้องลงตามคิวนะคะทุกคน หวยบ่ได้เด้ซองแอดอันคิวทองค่ะคิวทองนะคะลองพินิจพิจารณาขอให้สูตรหน้าเข้านะคะ เอฟ ซี จะได้ปังเนาะสำหรับสายวิ่งลูดนะคะวันนี้ก็คงจะพากันปังแต่ว่าสองนะคะสองมันมาอยู่บ่เดี๋ยวแอดเบิ่งสถิติก่อนเด้อค่ะ โอ้ยแอดจำบ่ได้เลยได้สองมันมาวันไหนบ้างนะคะ เอ๊ เอ๊ะมันกระบบมันไม่ค่อยมาเนาะทุกคนเนาะสองโอ้วันนี้มันออกห้าสองสองนี่ห้าสองสองสามหกนะคะ ทุกคน อุ้ย มันไปทางฝั่งนู้นมากกว่าหรือเปล่าสามัคคีพัฒนา อ๋ออันนี้อันนี้แอดวิเคราะห์เองนะคะแอดบ่ค่อยเห็นสองอ๋อที่ไหนได้มันมาทุกวันนะคะสองนี่นี่แอดดูย้อนหลังอยู่นะคะอ๋อมันมาเกือบทุกวันเลยนะคะ ทุกคนในสีนอยแต่ว่า แต่ว่าไม่ได้มากระหน่ำนะคะ มาหนึ่งนอยสองนอยอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มาแบบกระหน่ำเหมือนอีพวกที่มันออกบ่อยๆอีเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอีเจ็ดแปดนี่อีเจ็ดแปดนะคะแอดไม่เห็นมานานมากๆเลยนะคะพอช่วงนี้เจ็ดแปดเริ่มมาแล้วนะคะ ตั้งแต่มันมารอบวันนู้นเนาะเออมันเว้นกี่อาทิตย์แล้วมันก็มาอีกนะคะเจ็ดแปด เออไม่แน่สองอาจจะมาเอารอดูค่ะรอดูรอดูสถานการณ์นะคะขอให้นางเจาะเข้าปังๆนะคะแตกสามตัวตั้งแต่นอยแรกเลยเนาะให้ เอฟ ซี นะคะนี่ละน้อยอันน้อยกิดน้อยกาชาดน้อยอัน สามัคคีน้อยพิเศษนี่ละค่ะให้แตกไวๆเลยนะคะเพราะว่าไปปกติ วี ไอ พี เอฟ ซี บอกทุนเมิดละแอดว่าสั่น มันหลายหน่อยนะคะทุกคนมันหลายหน่อยเนาะอันนี้คือวิ่งเม็ดเดียวสูตรนางนี่ เอฟ ซี จะชอบหน่อยนะคะเพราะว่าฟันวิ่งเม็ดเดียวให้เลยนะคะฮานอยเขากับเขาเนาะโอ้ขอให้เข้านะคะสายวิ่งสายหลุดอาพินิจพิจารณากันเด้อขอให้สองมานะคะขอให้สองมาขอให้สอง มาทุกหน่อยเลยนะคะทุกคนจะได้ปังกัน สวยทุกตัวนะคะสวยทุกตัว สวยทุกตัวงามทุกตัว มันสีออกน้ำเฮาบละห้าหน่อยก็ได้โอ้ยเป็นช่วงๆเป็นอาทิตย์เนาะบางอาทิตย์ก็ปังปังนะคะบางอาทิตย์ก็พังพังเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนว่ากันไปตามสูตรเด้อเป็นเพียงแค่สูตรแค่แนวทางนะคะร้านกับแอดก็ไม่ได้เก่งค่ะแค่ชอบคำนวณชอบตัวเลขนะคะชอบคำนวณชอบตัวเลขถ้า เอฟ ซี ชอบก็จัดค่ะ เอฟ ซี ขัดก็ผ่านเนาะไม่มีใครรู้หรอกค่ะหวยจะออกอะไรนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ